สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอในส่วนของเรื่อง สิ่งแวดล้อมศึกษานะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักที่ผมใช้ในทุกๆกิจกรรมในเพจของผมก็คือ Environmental Education ผมขอให้ความสำคัญกับมันว่ามันเป็นเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนโลกเรานะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาผมมีภาพภาพหนึ่งอยากจะให้คุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับลองดูกันว่าภาพนี้คือภาพอะไร ภาพเด็กกำลังเก็บขยะช่วยกันเก็บขยะนะครับแล้วคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองคิดว่าภาพนี้ เด็กเขารวมตัวกันทำเองหรือว่าคุณครูสั่งครับ <laughs> แน่นอนครับถาม100คนตอบเหมือนกัน100คนนะครับว่าคุณครูสั่งและจริงๆแล้วความเป็นจริงที่เราอยากให้มันเกิดเราอยากให้เด็กเขารวมตัวกันเก็บเองหรือว่าอยากให้เกิดจากครูสั่งครับ แน่นอนนะครับต้องคนอยากเห็นเด็กๆคิด แล้วก็รวมตัวกันเองลงมือทำกันเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก สิ่งแวดล้อมศึกษาก็เหมือนกันนะครับสิ่งแวดล้อมศึกษาหรือ Environmental Education ทั่วโลกเขาให้นิยามว่าคือกระบวนการที่เราจะเปลี่ยนคนหรือสร้างคนให้เขาเกิดสำนึกมีความห่วงใยต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมและก็ปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทำยังไงให้คนมีความรู้เจตคติ มีทักษะนะครับมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งป้องกันปัญหาใหม่ที่จะเกิดขึ้นและก็แก้ไขปัญหาเก่าที่กำลังมีอยู่นะครับทั้งโดยตัวของเขาเองและโดยความร่วมมือกับผู้อื่น อันนี้คือนิยามนะครับนิยามที่ทั่วโลกเขาให้กันยูเนสโกเขาให้นิยามไว้แบบนี้แต่สำหรับผมเองผมมองว่าสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยคือเครื่องมือในการเปลี่ยนคนนะครับคือเราจะเปลี่ยนคนยังไงให้เขาจากคนที่ไม่รู้ไม่สนใจไม่เคยใส่ใจสิ่งแวดล้อมเลยเนี่ยให้เขามามีทั้ง head heart แล้วก็ hand ก็คือเปลี่ยนทั้งพุทธิพิสัยจิตพิสัยและก็ทักษะวิสัยถ้าในวงการครูก็จะใช้แบบนี้นะครับ เป้าหมายของสิ่งแวดล้อมศึกษาก็คือพัฒนาคุณภาพคนให้เกิดทั้งความรู้ความเข้าใจความตระหนักเกิดเจตคติที่ดีนะครับท้ายที่สุดต้องไปให้ถึงการลงมือเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น แล้วเราจะบรรลุเป้าหมายตรงนี้ได้ยังไง ก่อนไปถึงตรงนั้นผมมีกิจกรรมเล็กๆให้คุณครูลองทำ ใช้เวลาสั้นๆเราอาจจะต้องเตรียมปากกาดินสอแล้วก็กระดาษมาจดโน้ตสั้นๆนะครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วผม อยากให้คุณครูลองช่วยกันเขียนลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนเพื่อนเราหรือใครสักคนหนึ่งให้เขาหันมาออกกำลังกายคิดว่าเราต้องทำอะไรบ้าง คิดว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับ ลองเขียนไล่มาเป็นข้อๆเลย1 2 3 1ต้องให้ความรู้2ต้องทำอะไร3ต้องทำอะไร4ต้องทำอะไรนะครับ ผมให้เวลา1นาที ลองเขียนกันดู หมดเวลานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีกี่ขั้นตอนครับ มีใครทำแค่ขั้นตอนเดียวก็คือ บอกเขาให้เขาออกกำลังกายเขาก็จะออก ไม่มีแล้วนะครับ เหมือนกันครับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันถ้าเราจะเปลี่ยนให้คนคนนึงมาทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยแค่เราบอกแค่เราให้ความรู้เขาอย่างเดียวมันไม่เพียงพอนะครับ เราลองดูที่เมื่อกี้คุณครูทุกท่านทำกันมาถ้าเราจะบอกคนคนนึงให้หันมาออกกำลังกายเราควรเริ่มต้นจากอะไรครับ ให้ความรู้เขาว่าออกกำลังกายมันดีนะมีประโยชน์อย่างนั้นช่วยให้เราอย่างงุ้นช่วยให้เราอย่างนี้ชักแม่น้ำทั้งห้ามาหว่านล้อมเขาออกไหมครับ ยังไม่ออกง่ายๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่ทำยังไงให้เขารู้ตัวว่าเขาอ้วนแล้วนะ หรือว่าสุขภาพเขาเริ่มแย่แล้วนะให้เขาหันมาออกกำลังกายนะครับบางคนอาจจะต้องดึงครอบครัวมาเลยว่า ถ้าเธอเป็นอะไรไปเธอไม่ออกกำลังกายเธอเป็นอะไรไปแล้วลูกจะอยู่กับใครอะไรยังไงโอ้โหนะครับคือ ให้แค่ความรู้มันคงไม่เพียงพอนะครับสำหรับการจะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนมาออกกำลังกาย ท้ายที่สุดต้องมีตัวอย่างให้เขาได้ฝึก มีตัวอย่างการออกกำลังกายมีรูปแบบการออกกำลังกายให้เขาได้เลือกให้มันเหมาะกับตัวเขากับกิจวัตรประจำวันของเขาและที่สำคัญก็คือต้องทำให้มัน ทุกวันจนเกิดเป็นกิจวัตรจนเกิดเป็นวิถี ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้คนคนหนึ่งเลิกเหล้าหรือบุหรี่ อันนี้ยิ่งยากนะครับ บอกอย่างเดียวเลิกไหมครับ ขู่อย่างเดียวเลิกไหมครับไม่เลิกนะครับต้องใช้หลากหลายวิธีมากที่จะทำให้เขาเปลี่ยนเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าเราจะเปลี่ยนเขาเนี่ย จากคนที่ไม่รู้ไม่ใส่ใจเลยเนี่ย ให้ไปเป็นคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องค่อยๆทำเริ่มจากไม่รู้ทำยังไงให้เขารับรู้ก่อนว่าอ๋อตอนนี้บ้านเรามีปัญหานะชุมชนของเรามีปัญหานะ มันเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะปัญหาขยะปัญหามลพิษทางอากาศ หรือว่าปัญหาคุณภาพน้ำพอเขารับรู้แล้วทำไงครับต้องทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่นแต่มันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องได้รับผลกระทบด้วย นะครับรู้สึกแล้วก็คงยังไม่พอ ทำยังไงที่จะกระตุ้นต่อว่าถ้าเขายังปล่อยให้มันเป็นปัญหาอยู่แบบนี้มันคงไม่ดีทำไงให้เขารู้สึกว่าเขาควรจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ท้ายที่สุดต้องไปให้ถึงการลงมือทำนะครับลงมือทำยังไม่พอเราต้องทำจนเกิดเป็นนิสัยนะครับหรือเป็นพฤติกรรมถาวรที่ติดตัวเขาไป อันนี้ก็คือ สิ่งแวดล้อมศึกษาในมุมมองของผมก็คือการเปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้ไม่ใส่ใจเลยเนี่ยให้เขากลายเป็นคนที่ลงมือกระทำเพื่อสิ่งแวดล้อมจนเป็นนิสัยเปลี่ยนทั้ง head ทั้ง heart แล้วก็ hand ซึ่งเวลาผมจัดกิจกรรมนะครับผมก็จะกำหนดวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กๆหรือให้ผู้เรียนของผมเนี่ยไปให้บรรลุเป้าหมายของสิ่งแวดล้อมศึกษาซึ่งผมจะกำหนดวัตถุประสงค์ออกเป็น5ข้อนะครับก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่ผมจะต้องให้กับผู้เรียนอันแรกเลยก็คือต้องให้ความรู้แน่นอนนะครับ ให้ความรู้เขาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องปัญหาสาเหตุผลกระทบ จากนั้น ทำยังไงให้เขาตระหนักว่าถ้าเขาทำหรือไม่ทำมันจะส่งผลอะไรตระหนักแล้วก็ยังไม่พอต้องกระตุ้นต่ออีกให้เขาคิดจะทำก็คือสร้างเจตคติทำยังไงให้เกิดเจตคติด้านบวกว่าถ้าเขาปล่อยไว้อย่างนี้มันคงไม่ดีแน่และเราควรจะทำอะไรได้บ้างในบทบาทของเราตามศักยภาพของเราเราสามารถจะทำอะไรได้บ้างท้ายที่สุดก็ต้องกระตุ้นเปิดโอกาสให้เขาได้ลงมือทำซึ่งระหว่างบันไดแต่ละขั้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องฝึกทักษะให้เขาด้วยเหมือนเราอยากให้คนตรวจสอบคุณภาพน้ำให้เราแต่เราไม่เคยฝึกเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมือเลยเขาจะทำได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับฝึกทักษะควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับยูเนสโกเขากำหนดไว้5ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเลยก็คือเรื่องของความตระหนักทำยังไงให้กลุ่มเป้าหมายของเราให้เด็กๆให้ลูกๆของเราเนี่ยเห็นคุณค่าเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมตระหนักและรับรู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ ทำยังไง ให้เขาได้ความรู้นะครับจะหาความรู้เองหรือจะกระตุ้นให้เขาไปหาหรือจะให้ความรู้กับเขานะครับรู้และเข้าใจระบบธรรมชาติรู้ว่า สิ่งแวดล้อมกับมนุษย์มันสัมพันธ์กันนะรู้ปัญหารู้สาเหตุรู้ผลกระทบ ตระหนักแล้วรู้แล้วทำยังไงที่เราจะกระตุ้นให้เขาเกิดความห่วงใยนะครับเกิดความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะป้องกันหรือแก้ไขปัญหา แล้วก็ต้องฝึกทักษะซึ่งทักษะหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญสำหรับเด็กๆเลยนะครับก็คือเรื่องของชี้บ่งปัญหา สมมุติเราพาเด็กไปที่ตลาดแห่งหนึ่งและเด็กสามารถบอกได้ว่า ที่ตลาดของเรานี่กำลังจะมีปัญหาขยะนะ แล้วหนูรู้ได้ยังไงก็ดูสิคะดูสิคะคุณครูดูสิครับคุณครูเนี่ยถังขยะมันล้นอะไรแบบนี้นะครับคือทักษะที่เด็กสามารถ ชี้บ่งหรือบอกได้ว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับชุมชนของเขาฝึกทักษะการสังเกตทักษะทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดฝึกทักษะการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาและก็การตัดสินใจวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายของสิ่งแวดล้อมศึกษาก็คือการมีส่วนร่วม ก็คือการนำความรู้ประสบการณ์ทักษะต่างๆเนี่ยไปใช้ในการแก้ไขปัญหา ทั้งหมดเนี่ยคือวัตถุประสงค์5ข้อของสิ่งแวดล้อมศึกษาซึ่งเวลาที่ผมจะทำกิจกรรมกับคุณครูหรือเด็กๆผมจะเอาตัวนี้มาเป็นตัวตั้ง ทำยังไงให้ครูรู้ทำยังไงให้เด็กรู้ทำยังไงให้เขาเกิดความตระหนักจะใช้กิจกรรมอะไรมากระตุ้นให้เขาเกิดความตระหนักจะใช้กิจกรรมอะไรมาฝึกทักษะเขา จะใช้กิจกรรมอะไรมาทำให้เขาเปลี่ยนทัศนคติได้ท้ายที่สุดเราจะกระตุ้นให้เขาเกิดการลงมือทำได้ยังไงบ้างอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ทั้ง5ข้อของสิ่งแวดล้อมศึกษาซึ่งอยากฝากคุณครูไว้เวลาเราจะไปทำกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆเนี่ย เอา5ข้อนี้ตั้งรับรองเราไม่หลุดรับรองเราไปถึงเป้าหมายของสิ่งแวดล้อมศึกษาแน่นอน และที่สำคัญเลยนะครับการจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษานะครับหลักๆเลยมันจะมีอยู่3รูปแบบคือการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและอันที่2คือการจัดการเรียนรู้ในสิ่งแวดล้อมและก็การจัดการเรียนรู้เพื่อสิ่งแวดล้อม การจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นสิ่งแวดล้อมที่เราต้องการให้เขาเรียนรู้ในสิ่งแวดล้อมคืออะไร ในสิ่งแวดล้อมคือพาเขาลงไปเห็นของจริง พาเขาลงไปรับประสบการณ์ตรงจริงๆก็คือเรียนรู้จากของจริงท้ายที่สุดต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสิ่งแวดล้อมก็คือเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริงๆลงมือป้องกันลงมือแก้ไขปัญหาตามบริบทและศักยภาพของเขาเด็กเล็กๆคงไม่ต้องไปแก้ปัญหาใหญ่เอาแค่ปัญหาเท่าที่เขาสามารถแก้ได้ สรุปนะครับสิ่งแวดล้อมศึกษาปกติหัวข้อนี้จะเรียนกัน ถ้าเป็นในหลักสูตรปริญญาเอกปริญญาโทก็2ปีนะครับถ้าเป็นคอร์สที่ผมเคยอบรมมาอย่างน้อยก็ต้องมี3ชั่วโมงแต่วันนี้ผมรวบรัดมาให้ไม่ถึง15นาทีนะครับก็คงเป็นไอเดียนะครับสำหรับคุณครูทุกท่าน เป้าหมายสิ่งแวดล้อมศึกษาก็คือการพัฒนาคนทั้ง Head Heart แล้วก็ Hand นะครับ การจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์5ข้อทุกครั้งมีอะไรบ้างครับ ความตระหนัก ความรู้ เจตคติ ทักษะและการมีส่วนร่วม ท้ายที่สุด จะจัดกิจกรรมยังไงถึงจะเป็นสิ่งแวดล้อมศึกษา about in for นะครับต้องจัดการเรียนรู้ทั้งเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในสิ่งแวดล้อมและก็เพื่อสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมศึกษาเครื่องมือเปลี่ยนโลก พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับผมอลงกตศรีพิจิตรกมลก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านที่ติดตามคลิปของเพจเรียนรู้สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมนะครับพบกับคลิปต่อๆไปได้ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ